ยังไม่เห็นความจำเป็นในการลดอัตราดอกเบี้ยพอพูดในลักษณะแบบนี้ค่ะแน่นอนนะคะว่ามันส่งผลทำให้ความคาดหวังเกี่ยวกับการปรับลดลงของดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนั้นลดน้อยลงค่ะก็เลยเป็นแรงถ่วงนะคะทำให้แนวโน้มของการเคลื่อนไหวในสินทรัพย์ต่างๆนั้นยังคงประคองตัวเพื่อรอดูสถานการณ์อย่างทิศทางของราคาทองคำในเช้าวันนี้เองค่ะมีจังหวะของการ rebound กลับคืนมาได้บ้างนะคะโดยล่าสุดค่ะราคาทองคำนั้นยืนอยู่ที่ 4,073 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในขณะที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าเล็กน้อยที่ 32 บาท 40 สตางค์โดยประมาณนะคะปัจจัยที่ต้องจับตาต่อเนื่องก็คือตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาซึ่งล่าสุดมีการรายงานตัวเลข ADP ภาคเอกชนที่อาจจะอ่อนแอลงมาเล็กน้อยนะคะจากที่คาดการเอาไว้ค่ะส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะที่มีแรงเทขายไล่ลงมาต่อเนื่องแบบนี้แนวโน้มของนักลงทุนจะวางแผนการลงทุนต่อไปอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner ค่ะสวัสดีค่ะคุณประกิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณแพรสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ บรรยากาศการลงทุนดูไม่ค่อยสู้ดีค่ะช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยนะคะมองยังไงบ้างคะ
ก็ เงาเงานะฮะหงอยหงอยนะต่างประเทศก็อาจจะเฉาเฉานะในไทยก็กลายเป็นเงาเงาไปนะครับ คุณแพน
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภาพรวมผมคิดว่า มันเป็นภาวะปกติหลังจากที่ ทั้งสหรัฐเอ่ยตลาด S&P NASDAQ แล้วก็รวมไปถึงเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นมาในช่วง 6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหร้อนแรงมาก ตั้งแต่ที่เราซาเรื่องของ Liberation Day นะขึ้นมาเยอะมากๆนะมันจะมีช่วงเวลาอ่อนเปลี้ยเพลียแรงบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนเมืองไทยเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มีปัจจัยเร่งขับเคลื่อนอะไรใหม่ๆนะฮะช่วงนี้ก็หงอยเลยมูลค่าการซื้อขายน้อยถึงน้อยมากๆนะครับเหลือเทรดกันเฉลี่ยแค่วันละ 30,000 ล้านเองเดือนนี้ นะครับแล้วใน 30,000 ล้านเนี่ย 40%เป็นพวก program trading ด้วย และส่วนใหญ่ใน program trading ก็เป็นพวก High Frequency Trade <laughs> โดยรวมๆแล้วเงียบนะฮะก็บรรยากาศดูหงอยแต่ว่ามันมีภายใต้ความหงอยนะฮะ คือไปดู valuation ของหุ้นไทยอ่ะตอนนี้มันถูกมากเลย
ค่ะ
ถูกจนน่าสนใจนะครับ
อืม
คือ ถูกระดับไหนก็คือดูจากกำไรตลาดก็ได้กำไรตลาดเนี่ยเรามีการรายงานงบไตรมาส 3 ออกมา 2.6 แสนล้าน ถือว่าเยอะใช้ได้ นะครับเกินคาดประมาณ 7%รวม 9 เดือนหรือ 3 ไตรมาสเนี่ยได้มา 8.8 แสนล้านบาท 8.8 แสนผมคิดว่าไตรมาส 4 ขอสัก 202,000นะ ซึ่งมันเป็นไปได้นะ 202,000 นะ 202,000 เนี่ยเราก็จะได้ 1.1 ล้านล้าน 1.1 ล้านล้านแปลงออกมาเป็น EPS เนี่ยก็อาจจะได้ประมาณสัก 87-88 บาทต่อหุ้น 88 บาทต่อหุ้น แล้วเกิดมีเรื่องการลดดอกเบี้ยนโยบายลงมาเป็นสัก 1.25% นะครับแต่ตอนนี้มัน 1.25% ใช่ไหมก็ โอ้โห เท่ากับว่าแนวรับอ่ะ 1,300อ่ะคือแนวรับนะฮะ
ค่ะ แต่หลุดแล้ว
ทุกวันนี้ มันหลุดแล้วก็แปลว่าถูกมากไง แนวรับหมายความว่าประเมินแนวที่เรียกว่าถูกจนน่าเอาอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันคือ1,300กรอบล่างอ่ะคือ 1,300 ไม่ได้หมายความว่ากรอบล่าง
อ่าฮะ
เราจะไปเข้าใจว่ากรอบล่างคือจุดที่จะไม่ต่ำกว่านี้ไม่ใช่
ค่ะ
ประเมินขีดว่าที่บริเวณ1,300เนี่ยมันเป็น earning มันจะสร้าง earning yield gap ได้ลึกถึง 5.9% ซึ่งมันถูกมาก
ค่ะ
5.9% นะฮะมันเป็นจุดที่ถ้าเป็นสมัยก่อนหุ้นไทยมาถึงตรงนี้มันคือต้องซื้อนะครับ ก็ทุกวันนี้1,300มันคือที่ที่เรียกว่าถูก การต่ำกว่า1,300ก็เรียกว่าถูกสุดๆไปเลย
อือฮึ
นะฮะ ในอีกมุมหนึ่งก็แปลว่า upside เรามีกว้างพอสมควร upside เอาแบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากมายเลยนะฮะกดเครื่องคิดเลขแบบว่าขอกำไรนิดๆหน่อยๆเองเนี่ยมันได้ถึง
ค่ะ
1,490 จุด
อือฮึ
คือ earning yield gap ที่บริเวณ 1,490 จุดก็คิดออกมาแล้วประมาณ 5% เอง
ค่ะ
5% ตรงนี้ก็ได้ 1,490 ซึ่งไม่ได้ 1,490 ไม่ได้หมายความว่าแพงด้วยนะ
ค่ะ
ถือว่าถูกเมื่อเทียบกับสมัยก่อนด้วยโอ้มันก็เลยหุ้นไทยมันก็เลยดูเหมือนน่าเก็บแม้ว่ามันจะเฉาเฉาแต่การเก็บเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเก็บไปแล้ว
อือฮึ
เราจะได้กำไรเยอะ
ค่ะ
ไม่ใช่ แต่การเก็บเนี่ยมันกำลังจะบอกว่ามันลงยาก
อือฮึ
แล้วเราจะซื้ออะไร
ค่ะ
ซื้อเก็บแล้วแล้วมันลงยาก
อืม
เราก็ต้องซื้อพวกหุ้นปันผลไงคุณแพน
ค่ะ
ในเมื่อมันลงยากแต่เราได้อะไรแน่ๆเราได้ปันผลแน่ๆไง
ค่ะ
ก็เราสามารถสร้างพอร์ต passive income ได้จากหุ้นไทยเนี่ยแหละ เหมาะมากเลย ภายใต้ราคาแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ ถ้าเกิดคุณคิดว่าฝากเอาเงินฝากไว้ในแบงก์แล้วมันไม่ค่อยได้อะไร งั้นเราก็ซื้อหุ้นแบงก์สิ
อะฮะ
งงไหม เราก็ซื้อหุ้นแบงก์ไปเราก็เอาปันผลจากแบงก์มาหุ้นมันก็ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวอะไร มันก็นิ่งๆ
ค่ะ
สบายๆนะครับ
ตัวไหนบ้างคะ
ตัวนี้แหละเอาไม่ใช่
SCB
ตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่
ค่ะ
คือตัวไหนบ้างก็มี SCB นะครับKTB นะครับ Tisco TTB นะครับ
ค่ะ
KBank
อือฮึ
เนี่ยตัวนี้จะจ่ายปันผลในระดับแบบเกิน 5% หรือ
ค่ะ
หลายตัวก็เกิน 6%เช่น Tisco เกิน 6% KTB เกิน
อือฮึ
6%แน่ๆแหละนะครับเพราะว่าอยู่ดีเขาก็มีระหว่างการออกมานะครับ
ค่ะ อะฮะ
และคนที่น่าจะจ่ายโหดสุดในปีนี้ก็ยังน่าจะยังคงเป็น SCB นะหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
KBank เมื่อก่อนเนี่ยจ่ายจุ๋มจิ๋มมากเลยนิดๆหน่อยๆอยู่นี้ก็น่าจะจ่ายดีเกิน 6% นะครับก็ กลุ่มเหล่านี้น่าเอาแต่ว่าการลงทุนในหุ้นปันผลเนี่ยเราจะไปกระจุกอยู่แต่อุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ยมันเสี่ยง นะครับเราสามารถกระจายอุตสาหกรรมได้นะครับซึ่งอุตสาหกรรมที่ผมคิดว่าเรากระจายไปได้เช่นอุตสาหกรรมพลังงานนะครับเราไปเอา
ค่ะ
ปตท.ได้ นะครับปตท.เนี่ยนิ่งยิ่งอยู่ตรงเนี้ย30 บาทเนี่ยโอ้โหแน่นิ่งแบบเนี้ยยิ่งเอาได้นะครับไปเอาอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวก
ค่ะ
commodity อย่างเช่น UVAN ก็ได้ KBS ก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะอื่นๆเลยคราวนี้ก็เน้นพวกโอ้พวกบริโภค FM เอ่ย PM เอ่ย PT เอ่ยก็ได้พวกนี้จ่ายเกิน 6% หมดนะครับ
ค่ะอ่ะเหลือเวลาสั้นๆสักประมาณ30วินาทีค่ะคุณประกิตคะถ้าหลุดแนวรับตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองจากภาพเทคนิค1265ลงไปนี่1234เลยนะคะโดยประมาณนะคะ มันจะมีโอกาสหลุดและย่อลงไปแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ก็ผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเทคนิค
อ่าฮะ
ผมให้ความสำคัญกับคำว่าถูก
ค่ะ
ก็ย้ำว่าต่ำกว่า 1,300 อะเรียกว่าถูก
โอเคงั้นทยอยซื้อทีละไม้
แล้วถ้ามันจะ ใช่ถ้าเกิดมันจะหล่นลงมายิ่งเป็นเรื่องน่าดีใจคุณก็เก็บปันผลเพิ่มขึ้นไง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่าเพิ่งซื้อเต็มไม้ตอนนี้ค่อยๆทยอยซื้อได้ใช่ไหมคะ
ควรเป็นอย่างนั้นบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกผมว่าเดือนนี้มันชัดแล้วแหละว่าคงไม่ดีทั้งเดือนอ่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
ถ้าเราจะทำอะไรเต็มที่ก็อาจจะปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าอย่าลืมว่าเดือนธันวาคมในหุ้นไทยมันจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับ RMF Thailand ESG มันจะเข้ามาช่วยได้บ้างและอย่าลืมว่าต้นปีหน้ามีเลือกตั้งนะฮะยุบสภาเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่น่าซื้อ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
เราก็ทยอยไป
ค่ะโอเคเก็บไว้เป็นกลยุทธ์การลงทุนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นโอกาสการลงทุนนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะคืออย่าเพิ่งใจร้อนนะคะถ้าเรามองภาพประกอบทั้งปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ภาพทางเทคนิคเนี่ยจะช่วยให้คุณผู้ชมสามารถวางกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นคือมีจังหวะของการปรับตัวลงมาลึกๆนะคะก็ค่อยๆทยอยซื้อทีละไม้ในหุ้นแต่ละตัวที่ท่านสนใจค่ะจะได้ต้นทุนดีๆนะคะไปดูกันต่อค่ะหุ้นแนะนำจากทางรายการกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ดาโอมองไปที่จามาดนะคะเจมาร์ทนะคะแล้วก็โคโคโครวมไปถึงทางด้านของ Liberator ค่ะมองไปที่ TFG กรุงศรีให้ไว้ที่ AOT Top Thai Oil แล้วก็ BDMS ค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร
Money Expo กรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่ 8 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 20-23 พฤศจิกายนนี้ ที่ฮ5ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร
Money Expo กรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่ 8 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 20-23 พฤศจิกายนนี้ ที่ฮ5ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนา
สนับสนุนโดย True CyberSafe ปกป้องภัยไซเบอร์ Bangkok Bank Merchant Pro จากธนาคารกรุงเทพ
Shield Life จากเมืองไทยประกันชีวิต
เพิ่มเติมข้อมูลให้กับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ กราฟิกเราอาจจะเกินตัวเลขตัวอักษรไปนิดหนึ่งนะคะดาโอเนี่ยแนะนำ JMart Cococo นะคะ ส่วนทางด้านของ Liberator ให้ไว้ที่ TFG กรุงศรี AOT Top Thai Oil แล้วก็ BDMS นะคะ มาดูการส่งเสริมการเดินหน้าเรื่องของความยั่งยืนในการลดก๊าซเรือนกระจกของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันบ้างค่ะ ล่าสุดค่ะเซ็ตคาร์บอนของตลาดหลักทรัพย์ ผ่านการรับรองของอบก.เสริมความน่าเชื่อถือภาคธุรกิจไทยค่ะ คุณสอนพล ตุลยเสถียรรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานพัฒนาความยั่งยืนตลาดทุนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยค่ะว่าแพลตฟอร์ม SET Carbon ของตลาดหลักทรัพย์ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรืออบก.ในประเภทแพลตฟอร์มการรายงาน carbon footprint ขององค์กรถือเป็นเครื่องยืนยันความน่าเชื่อถือและความถูกต้องของกระบวนการคำนวณตามมาตรฐานสากลอาทิ CFO GHG Protocol และ ISSB ที่จะช่วยให้ข้อมูลคาร์บอนของภาคธุรกิจไทยมีความน่าเชื่อถือ และสามารถอ้างอิงได้ทั้งในและต่างประเทศ โดยจุดเด่นของ Set Carbon คือระบบครบวงจรบนแพลตฟอร์มเดียวค่ะ สามารถรองรับการคำนวณจัดเก็บวิเคราะห์ และการรายงานข้อมูลก๊าซเรือนกระจกแบบ end to end ช่วยลดความซับซ้อนและเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูล และความสามารถในการเชื่อมต่อกับหลายหน่วยงาน เช่น ธนาคารและสถาบันการเงิน ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ภาคธุรกิจสามารถเข้าถึงสินเชื่อสีเขียวได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น จึงอยากส่งเสริมให้บริษัทต่างๆ นั้นเข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ตัว Set Carbon เองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นตัวช่วยนะครับให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถ comply นะครับตามที่สำนักงานกลตเนี่ยกำหนดไว้ว่าเขาต้องเปิดข้อมูลคาร์บอนที่ได้รับการ verify แล้ว เราก็อยากให้บริษัทเนี่ยเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็เปิดเผยข้อมูล ต้องเรียนว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยบริษัทสามารถมี choice ที่จะใช้ วิธีการคำนวณจะเป็นตัวบริษัทเอง หรือใช้เครื่องมืออื่นเนี่ยทางเราไม่ได้ปิดกั้นนะครับสามารถเชื่อมโยงกับระบบของ ESG Data ได้อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับบริษัทที่ มองว่าเครื่องคิดเลขนี้เหมาะกับบริษัทเนี่ยก็สามารถใช้ได้
สำหรับการรับรองนี้ค่ะมีอายุ 3 ปี โดยตลาดหลักทรัพย์เป็น1ใน 7 องค์กรในประเทศไทย ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากอบก.ในประเภทดังกล่าว และได้รับการรับรองครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่น ให้กับภาคธุรกิจไทยในการเดินหน้าสู่เป้าหมาย Net Zero ภายในปี 2593 ค่ะ เป็นแนวทางในการส่งเสริมความยั่งยืนให้กับบริษัทจดทะเบียนไทยนะคะรวมไปถึงค่ะเป็นโอกาสหนึ่งที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะไปติดตามกันต่อค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะสำหรับการจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ 20-23 พฤศจิกายนนะคะตลอด 4 วันเต็มค่ะมีงานสัมมนาเพียบเลยนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปติดตามหัวข้อที่น่าสนใจกันค่ะโดยงานสัมมนานะคะมีตั้งแต่วันพรุ่งนี้อันนี้เป็นวิทยากรนะคะที่จะมาร่วมนะคะในงานสัมมนาครั้งนี้และแน่นอนนะคะอยากจะขอคุณผู้ชมนะมาเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะเพราะแพนทำในหลายหัวข้อเลยอย่างทางด้านของวันเสาร์ค่ะวันเสาร์ 11 นาฬิกาถึงเที่ยงนะคะเจาะลึกเศรษฐกิจไทยปี 2569 โดย 3 กูรู economist คุณบุรินทร์อดุลวัฒนะจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยดร.พิมนาราฮิรันกสิจากทางด้านของธนาคารกรุงศรีอยุธยาดร.ทิติมาชูเชิดจากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์นะคะทั้ง 3 ท่านนี้หาตัวจับยากนะคะไม่ได้ออกงานบ่อยๆอยากให้ท่านมาประเมินทิศทางของเศรษฐกิจไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีหน้าเนี่ยเผาจริงเผาหลอกเราจะเตรียมตัวยังไงนะคะวันอาทิตย์ค่ะ 14 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะคะทองคำยังแพงได้อีกลุ้นทะยานเหนือ 70,000 บาทในปี 2569 นะคะคุณวรุษรุ่งขามจาก YLG Bullion and Futures ค่ะจะมาหาจังหวะการลงทุนให้กับคุณผู้ชมกันและในวันอาทิตย์นะคะ 15 นาฬิกา 30 นาทีจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะพร้อมลุยทุกตลาดสร้างพอร์ตโตแรงในปี 2026 คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะจะมาวางแผนจัดพอร์ตใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยปานกลางไปถึงสูงนะคะท่านซื้อหุ้นนอกต้องเลือกตัวด้วยนะมันจะเหมาะสมกับท่านนะคะจะซื้อ Tesla ดีหรือว่า Google ดีหรือซื้อ Apple ดีนะคะมันสามารถจัดสรรให้เหมาะกับความเสี่ยงของท่านได้ไปหาคำตอบในเวทีนี้กันค่ะและแน่นอนว่าการไปร่วมงานในครั้งนี้นะคะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่า Money Expo ค่ะได้ร่วมกับ Line Man Ride นะคะแจกโค้ดส่วนลดเรียกรถเดินทางไปกับลดสูงสุดถึง100 บาทสำหรับลูกค้าใหม่นะคะใช้ครั้งแรกค่ะสามารถใส่โค้ด Money 100 ลดสูงสุดเลยนะคะ100 บาทลูกค้าปัจจุบันค่ะลด 20% ใส่โค้ด Money 50 นะคะลดสูงสุด50 บาทและใครที่ไปใช้ธุรกรรมทางการเงินภายในงานครั้งนี้นะคะอย่าลืมพกบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านใบรับรองเงินเดือนเพื่อใช้ทำธุรกรรมได้ทันทีค่ะและทุกบูธนะคะเข้าฟรีตลอดงานค่ะ เพื่อเจาะลึกให้มากยิ่งขึ้นนะคะว่ามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษกันบ้างช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร
Money Expo กรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่ 8 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 20-23 พฤศจิกายนนี้ที่ฮ5ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร
Money Expo กรุงเทพ
สนับสนุนโดย
เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online Bangkok Bank Merchant Pro จากธนาคารกรุงเทพ
Shield Life จากเมืองไทยประกันชีวิต
ค่ะก็สำหรับงานมหกรรมการเงินกรุงเทพส่งท้ายปีนะคะครั้งที่ 8 นะคะหรือว่า Money Expo 2025 Bangkok Year End นะคะเราจะมาพบกันในวันที่ 20 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้ที่ Hall 5 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะปีนี้ก็ยังมาในธีม Resilient Wealth นะคะการลงทุนเพื่อความมั่งคั่งนะคะด้วยการยืดหยุ่นค่ะ งานนี้นะคะก็ได้รวบรวมโปรโมชั่นทางการเงินการลงทุนที่ดีที่สุดของปีเอาไว้ที่นี่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำค่ะ ซึ่งมีทั้งสินเชื่อบ้านนะสินเชื่อธุรกิจ SME นะคะสินเชื่อบุคคลนะคะรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะคะรวมถึงสินเชื่อเพื่อการศึกษาด้วยนะคะและยังมีในส่วนของเงินฝากสลากออมทรัพย์อัตราดอกเบี้ยสูงพิเศษภายในงานนะคะและยังเป็นโค้งสุดท้ายของการลงทุนเพื่อการออมและการลดหย่อนภาษีไปพร้อมๆกันด้วยนะคะกับทั้งกองทุน RMF ไทย ESGX และไทย ESG ค่ะ รวมถึงประกันชีวิต ประกันสุขภาพนะคะและประกันบำนาญก็มีให้เลือกซื้อภายในงานเช่นกันนะคะซื้อกองทุนนะคะสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 800,000 บาทนะคะและการซื้อประกันนะคะลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาทค่ะใครที่ยังไม่เคยทำนะหรือไม่เข้าใจนะในเรื่องของการคำนวณและการลดหย่อนภาษีมาที่งานนะมีผู้เชี่ยวชาญมากมายเลยนะที่จะสามารถให้คำแนะนำและช่วยในการวางแผนภาษีให้กับท่านได้นะและอย่าพลาดนะคะกับกิจกรรมพิเศษรับปรึกษาเพื่อวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลนะอันนี้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะนักวางแผนการเงิน CPF จากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะที่จะมาให้บริการภายในงานด้วยนะคะสามารถสมัครล่วงหน้าได้เลยนะคะตาม QR code ที่ขึ้นอยู่นะคะแล้วก็อันนี้นะคะสมัครก่อนได้สิทธิ์ก่อนเพราะสิทธิ์มีจำนวนจำกัดอีกด้วยค่ะส่วนใครที่พลาดกิจกรรมนี้นะสมัครไม่ทันนะไม่เป็นไรนะยังมีกิจกรรมดีๆภายในงานนะเมื่อทำธุรกรรมภายในงานกับเรานะยังสามารถลุ้นรับรางวัลกลับบ้านมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้านะทองคำแท่งนะรวมถึงโทรศัพท์ iPhone 17 เป็นต้นนะเป็นงานดีๆที่มีแต่ได้นะและมีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะให้คำปรึกษาตลอด 4 วันเต็มนะห้ามพลาดค่ะแน่นอนว่าภายในงานนะมีโปรโมชั่นทางการเงินการลงทุนดีๆแน่นอนนะขอเริ่มต้นยกตัวอย่างนะจากในกลุ่มของสินเชื่อนะกับใครที่รอคอยอยู่ในส่วนของสินเชื่อบ้านนะมีโปรโมชั่นดังนี้ค่ะธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะมีสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ย 0% ให้นานถึง 3 เดือนแรกเลยค่ะธนาคารกรุงไทยนะมีสินเชื่อบ้านในฝันค่ะซื้อและสร้างบ้านนะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.29% ต่อปีและยังมีสินเชื่อรีไฟแนนซ์นะลดภาระนะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.54% ต่อปีนะคะได้นาน 1 ปีแรกเลยทีเดียวค่ะมีในส่วนของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะกับสินเชื่อเพื่อซื้อสร้างต่อเติมขยายซ่อมแซมไถ่ถอนหรือซื้ออุปกรณ์เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยนะในส่วนของสินเชื่อบ้าน GHB Precious 2568 และสินเชื่อบ้าน Life Begin with GHB 2568 นะดอกเบี้ยนะคะ2ปีแรกเริ่มต้นเพียง 2.7% เท่านั้นค่ะ มีในส่วนของธนาคารกรุงเทพนะสินเชื่อบ้านบัวหลวงนะคะอัตราดอกเบี้ยพิเศษภายในงานนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีสินเชื่อบัวหลวงพูนผลบ้านแลกเงินนะคะและมีบัวหลวงทรัพย์สินพร้อมขายมาให้บริการภายในบูธอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของสินเชื่อธุรกิจ SME กันบ้างนะคะใครที่กำลังรอคอยนะคะมีในส่วนของธนาคารกรุงไทยค่ะ กับสินเชื่อ SME ไซส์เล็กไม่ต้องใช้หลักประกันนะคะทำธุรกิจ 1 ปีก็สามารถกู้ได้เลยนะคะวงเงินกู้สูงสุดสูงถึง 3 ล้านบาทค่ะ และมีในส่วนของสินเชื่อ SME ผ่อนนานนะทำธุรกิจเพียง 2 ปีก็กู้ได้นะคะวงเงินกู้สูงสุด 20 ล้านบาท และผ่อนได้นานถึง 20 ปีเลยทีเดียวค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของสินเชื่อบุคคลนะคะยังอยู่กับโปรโมชั่นของธนาคารกรุงไทยนะสินเชื่อเพื่อการศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศนะอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 3.1% ต่อปีนะผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 ปีเลยทีเดียวค่ะ และยังมีในส่วนของธนาคารออมสินนะคะกับสินเชื่อธนาคารประชาชน วงเงินสูงสุด 200,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.5% ต่อเดือนเท่านั้นค่ะ และมีสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อยนะคะวงเงินสูงสุดถึง 100,000 บาท ก็อัตราดอกเบี้ยคงที่ 1% ต่อเดือนเท่านั้นค่ะค่ะ ใครที่สนใจในเรื่องของการออมนะให้ได้ผลตอบแทนสูงๆนะภายในงานมีโปรโมชั่นเช่นกันนะขอเริ่มกันที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะมีสลากออมทรัพย์ธอสชุดนักคราช2นะคะผลตอบแทนหน้าสลาก 0.5% ต่อปี และชุดพิมานมาศ 2568 ผลตอบแทนหน้าสลาก 1%ต่อปี ทั้งหมดนี้สามารถลุ้นรางวัลใหญ่สูงสุดได้มูลค่าถึง 3 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะค่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของโปรโมชั่นประกันนะคะเป็นอีกหนึ่งธุรกรรมที่จะช่วยท่านประหยัดภาษีได้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือประกันบำนาญนะคะมาเริ่มกันที่โปรโมชั่นของธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ เมื่อสมัครและชำระเบี้ยประกันชีวิตนะคะสูงสุดต่อวัน รับกรุงศรีกิฟต์การ์ดมูลค่าถึง 40,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ อันนี้มีเพียงแค่วันละ 1 รางวัลเท่านั้นนะ4วัน 4 รางวัลค่ะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะซื้อประกันในโครงการ Shield Life นะพร้อมชำระเบี้ยงวดแรก รับของสมนาคุณตามเงื่อนไขอาทิ iPhone 17 Pro Max ค่ะ iPad Air M3 นะคะ Dyson Purifier Cool Gen 1 นะคะ Marshall Motive 2 หรือ Voucher Central มูลค่าสูงสุดถึง 2,000 บาทอีกด้วยค่ะ มากันต่อในส่วนของบริษัทไทยประกันชีวิตนะซื้อประกันภายในงานตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปเท่านั้นนะคะรับของสมนาคุณตามเงื่อนไขทันทีค่ะค่ะ นอกจากโปรโมชั่นนะคะทางด้านการเงินการลงทุนแล้วนะคนที่สนใจนะยังมีหัวข้อสัมมนาที่น่าสนใจให้ฟังฟรีตลอด 4 วันเลย แล้วก็น่าสนใจมากๆนะขอยกตัวอย่างรอบสัมมนานะคะในวันพฤหัสที่ 20 นะคะเวลาบ่าย 2 โมงนะคะกับสัมมนาหัวข้อ The Golden ลงทุนทองคำสุดขั้วเทรดสั้นฟันกำไรหนักค่ะ โดย MTS Go แม่ทองสุขนะคะ เวลาบ่าย3โมงครึ่งนะคะวางแผนภาษีปลายปี ลดหย่อนดีๆ มีเงินคืนนะคะโดยเพจแท็กบักหนอมนะคะ วันศุกร์ที่ 21 นะคะเวลาบ่าย2โมงตรงนะคะปั้นพอร์ตเงินล้านนะคะไปกับเพจน้ำ Finance ค่ะ เวลาบ่าย3โมงครึ่งนะหัวข้อการออมและการลงทุนด้วยเทคโนโลยี AI ไปกับจิตตะเวลนะคะ วันเสาร์ที่ 22 ค่ะ เวลา 11 โมงนะคะเจาะลึกเศรษฐกิจไทยปี 19 โดย 3 กูรู economist นะจากทั้งศูนย์วิจัยกสิกรไทย ทีมวิจัยเศรษฐกิจธนาคารกรุงศรีและศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคาร SCB ค่ะ เวลาบ่าย 2 โมงนะคะกับ Money Freedom เสรีภาพทางการเงินนะโดยคุณนิรันดร์ภูวัฒนานุกุล และดรกรภูลสิริวงศ์จาก Binance นะมาให้ความรู้เรื่องการลงทุนอีกด้วยค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับรอบกิจกรรมนะคะไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีอีกมากนะรวมถึงโปรโมชั่นดีๆนะที่มีให้ดูเพิ่มเติมได้อีกมากนะอยากให้ไปติดตามกันได้นะที่ทาง www.moneyexpo.net นะหรือว่าทาง Facebook นะแฟนเพจ MoneyExpo ได้ด้วยนะคะและท่านที่จะมาร่วมงานนะอย่าลืมนะนำเอกสารสำคัญมาด้วย 3 อย่างนะเพื่อไม่ให้ท่านพลาดนะโอกาสในการทำธุรกรรมดีๆ ที่มีแค่ 4 วันนี้เท่านั้นค่ะ อย่างแรกนะคะคือสำเนาบัตรประชาชนค่ะ อย่างที่ 2 คือสำเนาทะเบียนบ้านนะคะและอย่างสุดท้ายคือเอกสารรับรองเงินเดือนหรือเทียบเท่านะมีครบ 3 อย่างนี้นะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ กับธุรกรรมดีๆ ภายในงาน Money Expo แน่นอนค่ะ แล้วพบกันนะคะวันที่ 20-23 พฤศจิกายนนี้นะคะฮอลล์ 5 ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจการเงินดีๆนะมีได้ทุกคนนะคะเริ่มต้นได้ที่นี่นะ Money Expo ค่ะ
พรุ่งนี้เริ่มต้นวันแรกนะคะ ก็มีโปรโมชั่นต่างๆ จัดเต็มเลยค่ะ เริ่มต้นงานสัมมนาเวทีแรกที่ 11 นาฬิกาด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถไปกันได้ค่ะฮ5ชั้น LG ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ รอต้อนรับอยู่นะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สิรินาช
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร